ช่างโรจน์สิพามาอุดหัวเสาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หัวเสาที่ช่างเหล็กเพิ่นกะจะถ่ายระดับไว้ เพิ่นก็จะเชื่อมเหล็กเพจไว้แบบนี้นะครับเนาะ เสาต้นใดที่มันบ่ได้ระดับ มันก็จะมีช่องว่างประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนเสาต้นใดที่มันได้ เฮาก็บ่ได้อุดครับ เสาที่มันว่างแบบนี้ เฮาก็จำเป็นต้องอุดเข้าครับ ก่อนอุด เฮาก็ใส่น้ำเข้าไปเลยครับ ใส่ให้ชุ่มๆ เลย เพราะว่าปูนนี่มันจะแห้งเร็วนะครับเนาะ ก็ใส่น้ำเข้าไปครับ เพื่อเสริมการยึดเกาะนะครับเด้อ ปูนที่ใส่นี่ก็ช่างโรจน์ก็สิใส่ปูนทั่วไปนะครับเนาะ ส่วนผสมก็จะอยู่ที่ 1 ต่อ 2 แต่ว่าช่างโรจน์จะเพิ่มปูนเข้าไปเป็น 1.5 ต่อ 2 ก็คือปูนถังครึ่งกับทราย 2 ถังครับพี่น้อง เพื่อหยังติ เพื่อความเหนียวนะครับเนาะ ปูนจะได้เหนียวครับ ต่อไปเฮาก็จะอัดเข้าไปเลยครับ อัดเข้าไปนี่ก็ ลักษณะการอัดเฮาจะอัดไปทีละข้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อัดไปทีละข้างแบบนี้ก่อนครับ เฮาก็จะดันปูนเข้าไปแบบนี้ครับ ส่วนใดที่มันเปดออกเฮาก็แต่งออกครับ เฮาก็ใส่อัดเข้าไปเรื่อยๆ เลยครับ การที่เฮาอุดแบบนี้มันก็จะซอยในการรับน้ำหนักเด้อพี่น้องเด้อ รับน้ำหนักของโครงหลังคาทั้งหมดนะครับเนาะ เฮาก็เลยต้องอุดเพื่อให้มันเต็มเลยครับเด้อ พอเฮาอุดมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับเนาะ เฮาก็มาอุดอีกทางครับ อุดอีกทางเข้าไปเลย ดันเข้าไปมันเต็มเลยครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เบื้องต้นนี่เฮาพอกหรือว่าเฮาเสริมเข้าไปเลยนะครับเด้อ พอกหรือเสริมเข้าไปให้มันล้นแบบนี้เลยครับ ให้มันล้นๆ แบบนี้เลย พอกไว้ให้มันล้นให้มันเต็มแบบนี้เลยครับ ยังบ่เต็มเฮาก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเรื่อยๆ เลย ใส่ให้มันเต็ม ให้มันอันจุลูไว้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวตอนมันหมาด เฮาจั่งสิมาแต่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ หลังจากที่ปล่อยทิ้งไว้ให้ปูนมันเซ็ตโต หรือว่าให้ปูนมันแห้งมันหมาด เฮาก็มาทำการแต่งเลยครับเด้อ หม่องใดมันเกินออกมา หรือมันปูดจั่งซี้ครับ เฮาก็ใส่เกียงนี่ขูดออกครับพี่น้อง แต่ว่าต้องปล่อยไว้ประมาณสัก 20 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าปล่อยไว้ดนกว่านี้ก็มีโอกาสได้ค้อนสกัดออกครับ <laughs> เฮาสิขูดออกจนว่ามันได้ที่ หรือว่าเสมอกับเนื้อเสาตัวเก่านี่ครับ เฮาก็ค่อยขูดออกจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับ หม่องใดมันบ่เต็ม เฮาก็สามารถเอาปูนมาอุดใหม่ครับ นี่คือจั่งซี้ครับ มันหมาดจั่งซี้ เฮาสามารถขูดออกง่ายครับ นี่ครับ ใส่ปลายเจียงขูดแต่งออกไป ออกง่ายๆ แบบนี้เลย หม่องบ่เต็มนี่ เฮาก็เอาปูนมาเติมใส่ครับพี่น้อง เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้วะติ เนื่องจากว่าเฮาจะบ่สามารถอัดเข้าไปแล้วก็แต่งตั้งแต่ทีแรกได้เด้อครับเด้อ เนื่องจากว่าปูนมันนิ่มเนาะครับเนาะ มันก็สิย้วยไปย้วยมา เฮาบีบทางนี้ มันก็สิปูดออกทางนี้ บีบออกทางนี้ มันก็สิปูดออกทางนี้ครับ เฮาก็เลยต้องมาเฮ็ดสองขั้นตอนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เทคนิคงานช่างดีๆ จากช่างโรจน์ยังมีอีกเยอะครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ